เอาละ พี่น้องที่เคารพถึงไหนก็ถึงไหนพูดสั้นๆนิด เพื่อตกลงคิวกันหน่อย คือ ผมเนี่ยจะรอร้องเพลงคนสุดท้าย เนื่องจาก เขาจะเรียงว่าเสียงเพราะนี่ให้ร้องก่อน และก็เพราะน้อยลงก็ลดลงมาลดลงมา จัดลำดับผมต่อท้าย ก่อนผมก็พันเอกอภิวันก็ถือว่าใกล้เคียงกัน นะครับเดี๋ยวพวกเราทั้งหมดบนนี้ จะได้ร่วมร้องเพลงขับขานกัน ให้หายคิดถึง และวันนี้ก็จะเป็นการเริ่มต้น ในการเรียกร้องให้ปล่อยตัวนักโทษการเมืองทุกคนทุกเรือนจำ คุกไม่มีสิทธิ์ขังผู้เรียกร้องประชาธิปไตยคุกต้องขังฆาตกร พี่น้องที่เราทั้งหลาย วันที่สิบเจ็ดกันยา เอาดอกกุหลาบไปวางให้เต็มนอกคุกเพื่อให้เป็นแรงดันให้คุกแตก ให้ความจริงทะลักออกมาเพื่อเอาพวกเราออกมาจากคุกทุกคนณัฐวุฒิ ก่อแก้วหมอเหวงวิภูแถลงขวัญชัยนิสิตและทุกทุกคนรวมกระทั่งเจ๋งดอกจิกและพี่น้องเราในเรือนจำอุดรธานีขอนแก่นอุบลเชียงใหม่เชียงรายทุกเรือนจำในประเทศนี้ต้องปล่อยตัวคนเสื้อแดงออกมาพี่น้องอะไร เวลานี้ใส่ร้ายคนตาย ให้ร้ายคนเป็น อายุติธรรมที่สุดพี่น้องที่เราทั้งหลาย ตอนให้ประกันคุณวีระ ใช้เสียงประชุมใหญ่ศาลอุทธรณ์ เสียงข้างมากเจ็ดสิบเสียงข้างน้อยสี่สิบ พอจะให้ประกันณัฐวุฒิหมอเหวงก่อแก้วและคนอื่นๆไม่เข้าที่ประชุมใหญ่พี่น้องที่เคารพให้เสียงข้างน้อยเป็นคนไปตัดสินว่าจะให้ประกันหรือไม่ให้ประกันอย่างไรมันก็ไม่ให้ประกันพี่น้องที่เราทั้งหลาย เพราะฉะนั้น เราจะนิ่งดูดายให้พวกเราถูกขังลืมไม่ได้ เมื่อคนข้างในไม่ได้ออกคนข้างนอกต้องช่วยกันพี่น้องทั้งหลาย คดีพันธมิตร ตำรวจก็ไม่ขัง นี่จะส่งอัยการผมเชื่อว่าก็ไม่ขัง และพอไปถึงศาลถ้าไม่ขังพี่น้องที่รักทั้งหลาย ก็อย่าอยู่ดีๆแม่งมันเลยพี่น้องทั้งหลาย วันนี้เป็นการเริ่มต้น เพื่อเปิดประตูคุกให้พวกเราออกมาให้ได้พี่น้องหลาย ต้องให้ความยุติธรรมแก่คนที่ตาย ต้องให้ความเป็นธรรมกับคนที่เป็นแต่วันนี้ฆาตกรลอยนวลใครฆ่าคนได้รับตำแหน่งสูงขึ้นฝ่ายถูกฆ่าถูกจับขังบ้านเมืองแบบนี้อยู่ไม่ได้นะพี่น้องทั้งหลาย นายสุเทพบอกว่า นายจตุพร ยังยื่นเท้าให้คนอื่นไปทั่ว จะปรองดองได้อย่างไร ผมบอกนายสุเทพเลยว่าเพราะคุณยื่นเท้า เพราะคุณยื่นกระสุนปืน ให้กับพวกผมก่อนผมจะส่งมือให้เท้าคุณได้ยังไงคุณตีนมาผมก็ตีนไป แล้วเวลาผมพูดอะไรสุเทพก็บอกว่าจตุพรพูดแล้วเชื่อไม่ได้ ผมบอกว่าไม่เป็นไร สุเทพพูดอะไรผมเชื่อหมด เชื่อว่าสุเทพจะไม่ตายดีครับพี่น้องทั้งหลาย เพราะฆาตกรในโลกนี้ที่ฆ่าประชาชนไม่เคยตายดีแม้แต่เพียงคนเดียวพี่น้องหลาย เอาหอมปากหอมคอกันนะครับ แล้วรอนักร้องที่ร้องไม่เพราะที่สุดจึงคัดไว้คนสุดท้ายอย่าเพิ่งไปไหนกลับพร้อมกันนะครับ ความจริงผมไม่ใช่คนสุดท้ายหรอก คนสุดท้ายมันต้องเป็นณัฐวุฒิใสยเกื้อ แต่ผมเรียนกับพี่น้องว่า ยิ่งนับวัน เสรีภาพของเพื่อนเรานั้น ยิ่งจะหดหาย เรายิ่งนิ่งเฉย เพื่อนเราก็ถูกขัง ไม่มีโอกาสเห็นแสงเดือน แสงตะวันก็พอจะได้เห็นบ้าง แต่ที่มันเจ็บปวดก็คือว่า คุกย่อมเป็นคุกวันยังค่ำ พี่น้องเจอผม ถามหาณัฐวุฒิ ว่าณัฐวุฒิสบายดีไหม ผมจุกอกทุกทีผมเข้าใจว่าพี่น้องเป็นห่วง แต่ณัฐวุฒิอยู่ในคุก วิภูแถลงหมอเหวง เจ๋งขวัญชัยนิสิตบ่อแก้ว และพี่น้องเราอีกหลายคน รวมกระทั่งพี่น้องเราที่ระเหเร่ร่อน คนติดคุกไม่สบายหรอกครับ มีแต่ความเจ็บปวดมีแต่ความขมขื่นรู้เพียงแต่ว่าคนที่ขังเขาคือฆาตกรที่ฆ่าพี่น้องเขาเท่านั้น หลายคนถามผมว่า อีกนานไหม ณัฐวุฒิและพรรคพวกจะได้รับการประกันตัวออกมา ผมบอกกับพี่น้องเลยว่า ผมตอบไม่ได้ แต่ผมรู้แต่เพียงว่านับตั้งแต่จากนี้ไป คนเสื้อแดงต้องทำทุกวิถีทางเพื่อเอาพี่น้องเราทุกคนออกจากเรือนจำให้ได้พี่น้องทั้งหลาย เสียงโซ่ตรวน ที่อเล็กและคณะได้ขับขานนั้น เป็นเสียงที่เจ็บปวดที่สุด และผมยืนยันเสมอว่า ตราบใดที่บ้านเมืองมันอยุติธรรม วันข้างหน้า เมื่อกฎหมายเป็นกฎหมาย ฆาตกรที่ฆ่าพี่น้องเราเก้าสิบเอ็ดความจริงเป็นร้อย และบาดเจ็บอีกสองพันนั้น โซ่ตรวนที่เสียงดังกึกก้อง และเราได้ยินด้วยความเจ็บปวดนั้น นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายสุเทพเทือกสุบรรณคุณจะได้รับมันเช่นเดียวกับณัฐวุฒิและเพื่อนของเราทุกคน นายอภิสิทธิ์ออกมาแถลงข่าวเรื่องเรื่องบอกว่าการปรองดองไม่เกี่ยวกับคดี มันก็ถูกเลยครับเพราะคดีฆ่าคนตายไม่มีการดำเนินคดีฆาตกรแม้แต่เพียงคนเดียวพี่น้องทั้งหลาย ซึ่งทุกคดี ทุกศพทุกชีวิต จะต้องมีการชันสูตรพลิกศพ ต้องไปไต่สวนในศาล ว่าแต่ละศพในแต่ละคดีนั้น ตายด้วยเหตุอะไร ใครเป็นคนร้ายที่ทำให้เขาตาย จะต้องเริ่มต้นโดยการไต่สวนในศาลแล้วจึงจะตั้งข้อหาว่าใครเป็นฆาตกร ปรากฏว่าไม่มีการชันสูตรพลิกศพ แต่เมื่อเวลาฟ้องแกนนำ ไม่ว่าจะเป็นวีระมุสิกพงษ์ณัฐวุฒิและแม้กระทั่งตัวผมเองครับ ก็ถูกตั้งข้อหาว่าเป็นคนที่ฆ่ากันเองตายเก้าสิบเอ็ดศพพี่น้องที่หลายเป็นความเลวทรามที่ ก็ยังไม่ได้ชันสูตรพลิกศพ เขาให้ทำภายในเจ็ดวัน มีห่วงระยะเวลาที่จะรวบรวมพยานหลักฐาน พี่น้องที่เราทั้งหลายเพื่อจะเริ่มต้นหาฆาตกร แต่มันไม่แสวงหาฆาตกรที่แท้จริงเพราะคนที่ทำคดีนี้มันก็เป็นฆาตกรเหมือนกันพี่น้องหลาย เพราะฉะนั้นพี่น้องเอ๋ย คำว่าปรองดอง ไม่ใช่การยอมจำนน นายอภิสิทธิ์ไม่มีอะไรเหนือกว่าพวกเรา นายอภิสิทธิ์ถ้าบ้านเมืองมีความยุติธรรมคุณก็ต้องถูกจองจำเสียโซ่ตรวนและกรงขังคุณก็จะได้ลิ้มรสมันเหมือนกัน พี่น้องที่เราทั้งหลาย มีการบอกว่าเมื่อไร เราจะรวมตัวกันอีก เราไปกันเรื่อยๆพี่น้องที่เราทั้งหลาย ไปกันเรื่อยๆแต่ละจังหวัดก่อตัวกันไปเรื่อยๆอย่างใจเย็นๆเป็นและขณะเดียวกันก็ ไม่หลบตาไอ้ฆาตกรมัน พร้อมจะสู้กับคุณ แต่ไม่เดินไปให้คุณฆ่าเหมือนเดิม แต่พร้อมวันไหน กดขี่กันมากวันไหนไล่ล่าจนสุดทนวันไหน ก็หมาจนตรอกมันยังสู้เลยครับเราเป็นคนเราเป็นมนุษย์เราจะต้องสู้ ภารกิจของเราพี่น้องที่เราทั้งหลาย หนึ่งทวงความยุติธรรมให้กับคนที่ตาย สองเอานักโทษการเมืองเพื่อนเรา ออกจากทุกประตูเรือนจำทุกคน พี่น้องที่เราทั้งหลาย เราจะยอมให้เขาได้รับชะตากรรมเช่นนั้นต่อไปอีกไม่ได้ วันนี้ผมเรียนกับพี่น้องว่า เราอย่าได้สิ้นหวัง เราจะปวดและไม่มีอะไรจะปวดมากกว่าที่เราเคยเจอ และเราต้องพร้อมจะเผชิญหน้ากับมัน จะอีกกี่ร่างที่ล้มลง ไม่ได้ทำลายหัวใจของคนเสื้อแดงให้มีความหวาดกลัวแม้แต่น้อยเลยแต่ให้รู้ว่าเลือดทุกหยดจะได้รับการทวงคืนด้วยกระบวนการยุติธรรมที่มันยุติธรรมจริงๆพี่น้องทั้งหลาย